ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณชาวจังหวัดลพบุรีนะสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณชาวจังหวัดลพบุรีนะครับ สั่งมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เป็นงาน indoor และ outdoor นะครับ ทดสอบสามขาเล็กก่อนนะครับ สะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับ เวลาเล่นนะครับ จับนะครับ ใช้ข้อนี้นะ หนีบนิดเดียวนะครับ สะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับ ออกตัวแนวตั้ง1 2 3ลุยปึ๊บ โอเคอีกสักรอบนะ สะบัดแต่ข้อมือเป็นหลักนะครับ ให้เกิดแรงยกนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบภาคสนามนะครับ เลขการทดสอบ H112 ครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบภาคสนามกันเลยครับ 112 สามขาใหญ่เทรนเนอร์ความหนา 1 มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ Kevlar รวงผึ้งครับ โอเค ใช้แต่ข้อมือเบาๆนะครับ อีกสักรอบนะสะบัดฟัน ปุ๊บโอเค ผ่านครับ